สวัสดีทุกท่าน วันนี้ FOX NOVEL ขอเสนอนิยายเรื่องระบบพ่อค้าต่างโลกสายชิว ตอนที่ 50 อสูรวานรตัวนี้ข้าขอจัดการเอง แค่แค่เสวียหลางลุกขึ้นจากพื้นอย่างยากลำบากและกระอักเลือดออกมาอย่างอ่อนแรง หากพูดถึงลักษณะทางกายภาพมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างมนุษย์และสัตว์อสูร เว้นแต่จะมีทักษะที่ทรงพลังเพื่อชดเชยสิ่งเหล่านั้นมิฉะนั้นในการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับสัตว์อสูรระดับเดียวกันสัตว์อสูรต้องชนะอย่างแน่นอน ต่อให้เสวียหลางใช้ทักษะระเบิดเพื่อหยุดยั้งการโจมตีที่โหดเหี้ยมของสัตว์อสูรวานรเศษหินแต่ภายในก็ได้รับบาดเจ็บรุนแรงอยู่ดี ตอนนี้แม้แต่ปราณต่อสู้ในร่างก็ยังไม่สามารถไหลเวียนได้อย่างราบรื่น ไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปกลุ่มทหารรับจ้างหมาป่าโลหิตจะต้องมาตายที่นี่จนหมดแน่เสวียหลางใช้ดาบสั้นยันร่างของตัวเองขึ้นมาพร้อมกับยกโล่ขึ้นเขายังคิดที่จะบุกเข้าไปอีก แต่ในตอนนี้หางตาของเสวียหลางก็เหมือนเห็นเงาร่างหนึ่งแวบผ่านมา อสูรวานรเศษหินยังคงคำรามอยู่มันยังเหวี่ยงหมัดออกไปราวกับเคียวของเทพแห่งความตายพุ่งเข้าใส่สมาชิกกลุ่มที่ล้อมรอบอย่างต่อเนื่อง โย นี่มันอสูรวานรเศษหิน ข้าไม่ได้เตร็ดเตร่ในป่าอวินอู้โดยเปล่าประโยชน์ ทันใดนั้นเสียงที่ไพเราะก็ดังขึ้น หลังจากนั้นร่างหนึ่งก็เคลื่อนไปข้างหน้าเผชิญหน้ากับอสูรวานรเศษหินทันทีพร้อมยกดาบใหญ่ในมือขึ้นปะทะกับหมัดของอสูรวานรเศษหินตัวนั้นอย่างรุนแรง ตูม เสียงอู้อี้ดังขึ้นอสูรวานรเศษหินที่น่าสะพรึงกลัวถึงกับถูกฟันจนถอยหลังไปสองก้าว และเงาร่างนั้นก็ร่วงลงสู่พื้น หูโซ่เสวียหลางเบิกตากว้าง เฮ้เสวียหลางไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง หูโซ่ถือดาบยักษ์พิโรธและหัวเราะเสียงดังทักทายอีกฝ่าย เจ้าเป็นหูโซ่นักรบผู้เดียวดายจริงๆหรือเนี่ย สมาชิกในกลุ่มทหารรับจ้างหมาป่าโลหิตต่างเบิกตากว้าง การฟันดาบลงบนอสูรวานรเศษหินที่กำลังโกรธเกรี้ยวไม่ใช่สิ่งที่นักรบระดับโยงจะสามารถทำได้ แม้แต่นักรบบ้าเลือดที่โด่งดังในด้านพลังก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น โยนี่พวกลูกกระจอกของเสวียหลางนี่เกิดอะไรขึ้นไม่รู้จักข้าหรือ ในฐานะนักรบผู้เดียวดายที่มีชื่อเสียงในสมาคมทหารรับจ้างเมืองอวินอู้หูโซ่ก็เคยร่วมงานกับทีมทหารรับจ้างเหล่านี้ด้วย ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ระวัง เมื่อทหารรับจ้างเห็นอสูรวานรเศษหินพุ่งเข้าหาหูโซ่จึงรีบเตือนเขา มาอีกแล้วข้าจะจัดการกับอสูรวานรเศษหินตัวนี้เอง ใบหน้าของหูโซ่ไม่ได้แสดงอาการตื่นตระหนกเลยเมื่อเห็นอสูรวานรเศษหินพุ่งเข้ามาก็หันหลังกลับเพื่อฆ่ามัน ปัง ทั้งสองปะทะกันอีกครั้ง การปะทะระหว่างอสูรวานรเศษหินและหูโซ่ทำให้เสียงดังสนั่นราวฟ้าร้อง แต่หูโซ่ที่กวัดแกว่งดาบยักษ์แห่งความเดือดดาลเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอสูรวานรเศษหินระดับสูงฝีมือกลับไม่ตกเลย ตูม ตูม ดาบยักษ์พิโรธในมือของหูโซ่เดือดดาลโบกสะบัดอย่างบ้าคลั่งทักษะติดตัวของเขายิ่งสู้ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆตอนที่เขาต่อสู้กับอสูรวานรเศษหินเป็นครั้งแรก ดาบยักษ์พิโรธระดับดีเยี่ยมช่วยเพิ่มพลังโจมตีซึ่งเทียบไม่ได้กับอาวุธที่สร้างขึ้นอย่างไม่ประณีต เมื่อความแข็งแกร่งของทักษะเพิ่มขึ้นหูโซ่ก็ค่อยๆสะกดคำอสูรวานรเศษหินได้ ถึงขั้นสามารถข่มอสูรวานรเศษหินได้หรือว่าหูโซ่ผ่านการทดสอบและได้รับเลื่อนขั้นเป็นระดับปรมาจารย์แล้วเสวียหลางพยุงร่างกายของตนและมองหูโซ่ด้วยความประหลาดใจ เขาและหูโซ่เป็นสหายเก่ากัน แต่เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าหูโซ่จะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ หัวหน้าของเรารู้จักคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นี่เป็นนักรบผู้เดียวดายที่เราเคยเห็นมาก่อนไหม ไม่มีสิทธิ์ต้องตาพร่าแน่เลย ทุกคนในกลุ่มทหารรับจ้างหมาป่าโลหิตมองไปยังหูโซ่ที่ต่อสู้กับอสูรวานรเศษหินด้วยสายตาเหลือเชื่อ ตอนที่ 51 ทำไมเจ้าถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ แม้ว่าระดับนักรบของหูโซ่จะได้รับการเลื่อนถึงระดับจือเจียแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ยากลำบากในการต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับเดียวกัน ถึงยังไงก็ยังมีความแตกต่างทางกายภาพ แต่หูโซ่กลับแหกกฎเหล็กในข้อนี้ ฮู ยาในร้านเถ้าแก่นี่มันดีจริงๆหูโซ่หอบหายใจการเคลื่อนไหวในมือของเขาเร่งความเร็วขึ้น ก่อนการต่อสู้เริ่มขึ้นหูโซ่กลืนยาเสริมความแข็งแกร่งและยาเพิ่มความเร็วระดับธรรมดาแล้ว แม้ว่าพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากดาบยักษ์พิโรธ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีทางเอาชนะอสูรวานระเศษหินได้เร็วขนาดนี้แน่นอน แต่ลักษณะร่างกายนั้นยังคงตามอสูรวานระเศษหินไม่ทัน ในที่สุดพลังโจมตีก็เพียงพอแล้ว หูโซ่หายใจเข้าลึกๆ เหตุผลหลักที่เขาเดินเตร่ในป่าอวินอุยามวิกาลเช่นนี้ ก็เพื่อทำความคุ้นเคยกับทักษะการใช้ดาบยักษ์พิโรธเล่มนี้ ยิ่งต่อสู้มากเท่าไรก็จะแข็งแกร่งเท่านั้นการเพิ่มกำลังโจมตีในเชิงรุกไม่มีการประเมินข้อมูลในเชิงปริมาณทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้งาน แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ใช้มันมาระยะหนึ่งหูโซ่ก็เริ่มคุ้นเคยและชอบดาบเล่มนี้ขึ้นเรื่อยๆ ตราประทับหยงเจอปรากฏขึ้นบนหลังมือของเขา จากนั้นก็ตวัดดาบยักษ์พิโรธด้วยความรวดเร็ว ทักษะหยงเจอฟาดฟันระดับสูง เสริมความแข็งแกร่งให้กับการฟาดฟันครั้งต่อไปและทำให้มันระเบิดพลังทำลายล้างที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ชิง ดาบยักษ์พิโรธห่อหุ้มด้วยพลังลึกลับอันน่าเกรงขามซึ่งมาจากตราประทับระดับหยงเจอของเขาภายใต้ผลพวงของทักษะดาบและตราประทับระดับหยงเจอดาบระเบิดความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวออกมา จากนั้นดาบก็ชนกับหมัดของอสูรวานระเศษหินตัวนั้น หมัดของอสูรวานระเศษหินแตกออกเป็นสองส่วน ท่ามกลางสายตาอันตกตะลึงและหวาดกลัวของกลุ่มทหารรับจ้างเสวียหลาง เลือดจำนวนมากพุ่งกระฉูดออกมา หูโซ่ยังคงกวัดแกว่งดาบยักษ์พิโรธและดึงแกนอสูรของอสูรวานระเศษหินออกมา แต่ถึงยังไงการเคลื่อนไหวนั้นก็ดูไม่ชำนาญมากนักดูเหมือนว่าเพิ่งเริ่มฝึกซ้อมเสียด้วยซ้ำ ได้แกนอสูรเวทมาอีกดวงชักอยากได้ขวานยักย้ายนั่นมาด้วยจริงๆหูโซ่พูดกับตัวเองพลางเก็บแกนอสูรไว้ในอก กลุ่มทหารรับจ้างหมาป่าโลหิตตกตะลึงจนพูดไม่ออก สัตว์อสูรระดับจือเจียที่เกือบจะสังหารพวกเขาทั้งกลุ่มตายไปแบบนี้นะเหรอ นี่มันคือสัตว์อสูรระดับจือเจียที่พวกเขาเพิ่งจะต่อสู้จริงๆหรือ หูโซ่ เจ้าเพิ่งผ่านบททดสอบระดับจือเจียมาใช่ไหมเสวียหลางเอ่ยถามช้าๆอย่างอ่อนแรงและค่อยๆเดินเข้าไปหา ไม่ใช่อยู่แล้วหูโซ่กล่าวด้วยความสัตย์จริง แล้วทำไมเสวียหลางชี้ไปที่อสูรวานระเศษหินที่กลายเป็นสองชิ้นบนพื้นและไม่รู้จะอธิบายอย่างไรจริงๆ ก็เพราะว่าข้าเปลี่ยนอาวุธไงล่ะหูโซ่หัวเราะเสียงดังพูดด้วยน้ำเสียงสบายๆ หูโซ่ไม่มีเจตนาจะปกปิด อาวุธเสวียหลางไม่เข้าใจความแข็งแกร่งและอาวุธมันเกี่ยวข้องกันได้ยังไง และใช่ยังมียาเม็ดด้วย แม้ว่ายาเม็ดของเถ้าแก่หน้าเลือดนั่นจะแพง แต่ประสิทธิภาพก็ดีมากหูโซ่พยักหน้ากล่าว ยาเม็ดตอนนี้เสวียหลางสับสนมากยิ่งขึ้น ใช่ยาเม็ดหลังจากเก็บแกนอสูรแล้วหูโซ่ก็เหลือบมองเสวียหลางอีกครั้งและพูดอย่างจริงจังว่าแต่อาการบาดเจ็บภายในครั้งนี้ของเจ้าก็ไม่เบาเลยนะ นับว่าโชคของพวกเราไม่ดีเองสัตว์อสูรที่มีพลังเช่นวานอนเศษหินจัดอยู่ในหมวดสามารถสกัดกั้นกลุ่มของเราไว้ได้เสวียหลางยิ้มอย่างขมขื่นและส่ายหัว แม้ว่าอาการบาดเจ็บภายในของเขาจะมียารักษาแต่บางทีเขาจะต้องทำถึง10 ครั้งขึ้นไปถึงจะสามารถฟื้นฟูได้ เฮ้ยคิดซะว่าเป็นการพักผ่อนที่หาได้ยากก็แล้วกันเสวียหลางหัวเราะเยาะตัวเองและพูดต่อว่าใช่แล้วยาที่เจ้าว่ามา มันคือเรื่องอะไรกันแน่ เขายังอยากรู้เรื่องนี้ ตอนที่52ความแตกต่างระหว่างเจ้ากับผู้แข็งแกร่งแค่ยาเม็ดเม็ดเดียวเท่านั้น ยาเม็ดนี้เป็นของดีจริงๆเจ้าลองแล้วก็จะรู้เองหูโซ่หยิบเม็ดยารักษาอาการบาดเจ็บออกมา นี่มันอะไร เสวียหลางรับขวดกระเบื้องเคลือบขนาดเล็กและถามอย่างงุนงง ยารักษาบาดแผลใช้รักษาแผลของเจ้า รักษาหูโซ่เจ้าแน่ใจหรือไม่ได้โกหกข้าหรอกใช่ไหมไม่ใช่ยารักษาทั่วไป แต่กลับใช้ไอ้ของแปลกๆแบบนี้เนี่ยนะเสวียหลางอดพูดล้อไม่ได้ ถึงยังไงด้วยความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาสองคนเสวียหลางก็ไม่สงสัยแล้วว่าหูโซ่จะทำร้ายเขาหรือไม่ แม้จะพูดหยอกล้อแต่เสวียหลางยังคงกินยารักษาเม็ดนั้นลงไป กระแสความร้อนปรากฏขึ้นภายในร่างของเสวียหลางชั่วพริบตาและเริ่มซ่อมแซมอาการบาดเจ็บภายในของเขา แต่ภายในเวลาไม่กี่ลมหายใจอาการบาดเจ็บภายในที่หนักพอจะส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนของการต่อสู้ก็ได้รับการซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์ ยารักษาบาดแผลงั้นเหรอ มือของเสวียหลางที่ถือขวดกระเบื้องเคลือบขนาดเล็กกำลังสั่นเทา นี่มันยาวิเศษอะไรกันทำไมผลลัพธ์ของมันถึงได้วิเศษขนาดนี้ ผลการรักษาที่น่าอัศจรรย์นี้เกรงว่าคงมีแค่ยาที่นักเล่นแร่แปรธาตุระดับสูงแห่งยุคโบราณหลอมมาเท่านั้นถึงจะเทียบได้ เสวียหลางไม่กล้าจินตนาการเลยว่ายาเม็ดนี้จะมีราคาแพงขนาดไหน ใช่ยารักษาบาดแผลหูโซ่พยักหน้าเพื่อยืนยัน ยาล้ำค่าแบบนี้ เจ้ายอมให้ข้ากินหากเจ้าต้องการความช่วยเหลือเพียงบอกข้ามากลุ่มทหารรับจ้างหมาป่าโลหิตของพวกเราไม่มีทางปฏิเสธแน่นอนเสวียหลางกำขวดกระเบื้องเคลือบขนาดเล็กที่บรรจุเม็ดยารักษาอาการบาดเจ็บไว้แน่นและพูดอย่างจริงจัง ล้ำค่าเหรอไม่ขนาดนั้นหรอก ยังมียาแบบนี้อีกเป็นกองในร้านเถ้าแก่หน้าเลือดคนนั้นหูโซ่มองเสวียหลางอย่างงุนงงราวกับว่าไม่เข้าใจที่เขาพูด น้ำเสียงนั้นยังดูชัดเจน อีกเป็นกองเลยเหรอเสวียหลางก็ตะลึงเช่นกัน โลกนี้มันกลายเป็นบ้าขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันยาวิเศษนี้ถึงกับสามารถผลิตได้มากขนาดนั้นเชียว ยาล้ำค่าเช่นนี้สำหรับทหารรับจ้างที่เดินอยู่บนเส้นความเป็นและความตายแล้วนั่นก็คือสมบัติล้ำค่าที่จะช่วยชีวิตของพวกเขาไว้ แต่ยาล้ำค่าเช่นนี้กลับมีมากมายอีกเป็นกอง เป็นกองเบ้อเริ่มในร้านของเถ้าแก่หน้าเลือดอยู่ในเมืองอวินอูยาที่พูดก่อนหน้านี้ข้าก็ซื้อมาจากที่นั่นแหละหูโซ่พยักหน้า จากนั้นก็อธิบายประสิทธิภาพของยาชนิดอื่นๆอีก 2-3 อย่าง เจ้าหมายความว่าที่เจ้าแข็งแกร่งเหมือนเมื่อครู่นี้ก็เพราะกินยาเม็ดเสริมพลังและเพิ่มความเร็วอย่างนั้นเหรอ เสวียหลางหยิกตัวเองอย่างแรงเพื่อพิสูจน์ว่ามันเป็นความฝันหรือไม่ใช่แล้วอย่างไรก็ตามหูโซ่ยังคงพยักหน้าและหยิบยาชนิดอื่นๆออกมา เขาปลดปล่อยพลังขั้นที่36ของเขาออกมา มันต่ำกว่าเสวียหลางถึง1ระดับ แต่ด้วยยาเหล่านี้หูโซ่สามารถต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับปรมาจารย์ได้ คนอื่นๆในกลุ่มทหารรับจ้างหมาป่าโลหิตมองจนเซ่อซ่าไปแล้ว ที่แท้ความแตกต่างระหว่างตนกับผู้แข็งแกร่งเป็นเพียงยา1เม็ดเท่านั้นเหรอ หรืออีกอย่างก็คือแตกต่างเพราะยาอีกหลายเม็ด อีกด้านหนึ่งชีเลอร์เดินตามทิศทางที่เป้าสยงชี้ไปยังป่าลึกของป่าอวินอู้ มาไกลขนาดนี้แล้วทำไมถึงยังไม่เจอสัตว์อสูรที่พอจะใช้เป็นวัสดุได้เลยล่ะชีเลอร์เกาศีรษะในมือก็โยนลูกบอลแปลงร่าง แม้ว่าระหว่างทางจะได้เห็นสัตว์อสูรอยู่บ้าง แต่วัสดุที่ใช้ในการทำภารกิจนี้ยังคงไม่เพียงพอ ถึงยังไงสัตว์อสูรตัวแรกเป็นราชาหมาป่าเลี่ยเฟิงแล้ว วัสดุที่เก็บรวบรวมหลังจากนั้นอย่างน้อยก็ไม่สามารถต่ำกว่าระดับนี้ได้ ด้านหน้ามีการเคลื่อนไหวดูจากคลื่นพลังงานนี้สัตว์อสูรตัวนี้อย่างน้อยก็ต้องอยู่ขั้นที่40อัพแน่ ชีเลอร์เดินไปเรื่อยๆและหยุดฝีเท้าลงทันที จากนั้นก็ซ่อนตัว ตอนที่53หมาป่าปีศาจเพลิง ขั้นที่40ควรจะเป็นอสูรระดับจือเจียแล้วมั้ง ตราบใดที่สัตว์อสูรตัวนี้ถูกกำจัดไปในคืนนี้ภารกิจนั้นก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ชีเลอร์คิดเช่นนี้ในใจจากนั้นก็มองไปอีกด้าน และสิ่งที่ทำให้ชีเลอร์สะดุดตาก็คือหญิงสาวใบหน้ารูปไข่ เจ้าเป็นใครทั้งสองคนเอ่ยถามอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นหญิงสาวก็ใช้กริชแวววาวแทงไปข้างหน้าโดยไม่ลังเล เดี๋ยวก่อนลูกบอลแปลงร่างในมือของชีเลอร์พลันเปลี่ยนเป็นกระบองขวางกริชของหญิงสาวเอาไว้ เจ้ามาจากกลุ่มทหารรับจ้างอื่นใช่ไหมหญิงสาวจ้องเข้าไปในดวงตาของชีเลอร์แล้วพูดเสียงเย็นชา ไม่ใช่ที่นี่มีแค่ข้าคนเดียวชีเลอร์รีบแก้ตัว หญิงสาวขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่นางไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของคนอื่นนางจึงลดความระมัดระวังลงเล็กน้อยและยกเลิกการโจมตีของนาง อย่างไรก็ตามกริชในมือนางยังคงพร้อมโจมตีได้ทุกเมื่อ พวกเจ้าน่าจะเป็นทหารละสิกำลังต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับจือเจียอยู่ใช่ไหมชีเลอร์ถอนหายใจด้วยความโล่งมอกจากนั้นจึงถามขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เจ้ายังบอกอีกเหรือว่าเจ้าไม่ใช่ทหารรับจ้างกลุ่มอื่น เจ้าต้องมาแย่งเหยื่อของพวกเราแน่นอนละสิสีหน้าของหญิงสาวเปลี่ยนไปกริดในมือแทงเข้าใส่ชีเลอร์ทันที ข้าไม่ใช่จริงๆชีเลอร์ยกกระบองขึ้นอย่างจนปัญญาแล้วจับกริดไว้อีกครั้ง สำหรับชีเลอร์และการเคลื่อนไหวของหญิงสาวนั้นเป็นการเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า แต่ชีเลอร์เป็นผู้จัดการร้านไม่ใช่ฆาตกร ไม่มีทางที่จะทำลายดอกไม้งามโดยไม่มีเหตุผล โยจิ๋วช่วยด้วย ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังหยุดนิ่งก็พลันมีเสียงตะโกนดังออกมา ข้าจะกลับมาคิดบัญชีกับเจ้าทีหลังหญิงสาวนามว่าโยจิ๋วถลึงตาใส่ชีเลอร์อย่างดุดันจากนั้นจึงหมุนตัวพุ่งไปยังจุดที่เสียงเรียกนั้นดังออกมา ชีเลอร์ก็ได้เห็นสถานการณ์ด้านหน้าขณะนั้น เด็กหญิงตัวเล็กๆในชุดเกราะหนักกำลังถือโล่ที่สูงกว่านางและยืนขวางอยู่ด้านหน้าสุด หมาป่าปีศาจเพลิงตัวหนึ่งถูกโล่สูงขวางไว้ด้านนอกระหว่างฟันขาวซีดในปากของมันกำบังอ้ากว้างก็พ่นเปลวเพลิงออกมาอย่างต่อเนื่อง สัตว์อสูรขั้นที่48หมาป่าปีศาจเพลิง มันเกิดมาเพื่อพ่นเปลวเพลิงและใช้พลังเวทประเภทเปลวเพลิงได้ในระดับธรรมดาและมันก็เป็นหนึ่งในสัตว์อสูรที่อันตรายมาก และคนที่อยู่ข้างๆเด็กหญิงตัวเล็กๆก็เป็นอัศวินหญิงที่กล้าหาญ มีนักดาบอีกหนึ่งคนที่กำลังก่อกวนหมาป่าปีศาจเพลิงอย่างต่อเนื่องทำให้มันโจมตีไม่ได้อย่างเต็มที่ โฮก หมาป่าปีศาจเพลิงคำรามออกมาเสียงดังลั่นเปลวเพลิงลุกโชนออกมาจากปากและพุ่งเข้าใส่นักดาบคนนั้นทันที ปลายเท้าของนักดาบแตะกิ่งไม้แล้วถอยออกไปอย่างรวดเร็ว เปลวเพลิงพัดผ่านเหนือนักดาบหมาป่าปีศาจเพลิงกระแทกพื้นกรงเล็บหมาป่าทั้งสี่ของมันเหยียบลงพื้นอย่างแรงจนทำให้พื้นร้าวราวกับสายฟ้าฟาดโจมตีไปยังนักดาบที่ถอยร่นหนีไป แทงหลัง โยจิ๋วพลันปรากฏอยู่ด้านหลังหมาป่าปีศาจเพลิงกริดสั้นแทงไปที่คอของหมาป่าปีศาจเพลิงตนนั้น หมาป่าปีศาจเพลิงมีปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วมากทันทีที่โยจิ๋วปรากฏตัวขึ้นบนร่างของมันก็เริ่มมีประกายไฟลุกโชน ในขณะที่กริดสัมผัสขนของหมาป่าปีศาจเพลิงเปลวไฟที่แผดเผาก็ระเบิดออกมาทันที พลังเวทธาตุไฟต้านทานเปลวไฟ นี่คือหนึ่งในคาถาที่จอมเวทใช้ต่อสู้กับศัตรูระยะใกล้ ในตอนนี้เปลวไฟได้ปกคลุมไปทั่วร่างหมาป่าปีศาจเพลิงพลังของมันก็ยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น ไม่พลังเวทปกป้อง สาวน้อยที่ยืนอยู่ด้านหลังรีบโบกคาถาเวททันที เกราะป้องกันพลังเวทพลันก่อตัวขึ้นปกป้องโยจิว อย่างไรก็ตามในขณะนี้ม่านพลังเวทต้านทานเปลวไฟของหมาป่าปีศาจเพลิงได้ไม่ถึง2วินาทีก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ โยจิวลอยกลับมาเพราะม่านพลังเวทแตกสลาย ตอนที่54ข้าเป็นแค่เถ้าแก่ร้านข้าไม่มีเจตนาร้าย นักดาบรีบรับโยจิวที่ลอยอยู่กลางอากาศทันทีแล้วถอยไปด้านหลังคนถือโล่สูง โยจิวเป็นยังไงบ้างหลานเย่ถามโดยไม่หันกลับมามอง นางยืนอยู่หลังโล่และเตรียมพร้อมรับมือกับหมาป่าปีศาจเพลิง สถานการณ์ไม่ดีเลยพี่โยจิวถูกม่านพลังเวทโจมตีเข้าที่ด้านหน้าพลังเวทของหมาป่าเพลิงตัวนั้นมีมากเกินไปบนตัวของพี่โยจิวมีแผลไม่เต็มไปหมดหลังจากการตรวจสอบเพียงลวกๆเสี่ยวยาเอ่ยตอบอย่างรวดเร็ว มีวิธีรักษาไหมหลานเย่ถาม ตอนนี้ข้ามีพลังเวทไม่พอแล้วเกรงว่าคงต้องกลับไปรักษาตัวในเมืองอวินอู้เท่านั้น และถ้าเราไม่รีบรักษาอาการบาดเจ็บจะแย่ลงข้ายังกลัวอีกว่ามันจะทิ้งรอยแผลเป็นไว้เสี่ยวยาลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็พูดความจริงออกมา หลานเย่งั้นพวกเราควรกลับไปก่อนดีไหม เฟยเสวียเอ่ยเสนอ นางคือนักดาบที่รับตัวโยจิวกลับมาเมื่อครู่ โยจิวได้รับบาดเจ็บเพื่อปกป้องนางในใจจึงรู้สึกผิดไม่น้อย รอยแผลเป็นรอยที่อันตรายกว่าอาการบาดเจ็บใดๆสำหรับหญิงสาว แม้ว่าเสี่ยวยาจะสามารถรักษาด้วยพลังเวทได้แต่สำหรับรอยแผลเป็นแล้วนางไร้ความสามารถจริงๆ พูดให้ถูกก็คือไม่มีพลังเวทใดสามารถรักษารอยแผลเป็นได้โดยเฉพาะ คงทำได้แค่นี้จือเอ๋อเตรียมตัวถอยหลานเย่กัดฟันแน่นหอกยาวในมือของนางกางออกและตั้งท่าป้องกันเพื่อป้องกันการล่าถอยของคนอื่นๆด้านหลังไม่มีสัตว์อสูรเสี่ยวยาเตรียมกำแพงดินไว้ในเวลานี้บนต้นไม้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา นั่นหลานชิงเอ๋อเป็นนักธนูที่มักจะขึ้นที่สูงเพื่อช่วยป้องกันและสังเกตสถานการณ์โดยรอบ เดี๋ยวก่อนถ้าพวกเจ้ารีบร้อนก็ลองยาของข้าดูก่อนเป็นไงในเวลานี้ไม่รู้ว่าชีเลอร์ออกมาจากไหนเขายกขวดกระเบื้องเคลือบขนาดเล็กในมือขึ้นสูง เจ้าเป็นใคร หญิงสาวหลายคนที่ยืนตรงนั้นรีบเล็งอาวุธในมือไปที่ฉีเลอร์ทันที อย่าเพิ่งเข้าใจข้าผิดนะข้าเป็นแค่เถ้าแก่ร้านคนหนึ่งไม่ได้มีเจตนาร้ายฉีเลอร์มองธนูกริช คทาหรือแม้แต่หอกที่ชี้มาที่เขาด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ภายในใจของเขาไม่มีคลื่นอารมณ์ใดๆ กระทั่งนึกขำเล็กน้อย เพราะภัยคุกคามที่คนมากมายนำมาสู่เขานั้นเทียบไม่ได้กับผู้ชายในพื้นที่ทดลอง เถ้าแก่ร้านอะไรเจ้าย่องมากลางดึกแบบนี้ต้องไม่ใช่คนดีแน่นอนหน้าหลานชินฉีคทาเวทและร่ายพลังเวทลูกเล็กไว้บนคทา เอาอย่างนี้แล้วกันข้าจะวางยาไว้ตรงนี้ถ้าพวกเจ้าอยากใช้ก็ใช้ถ้าไม่ใช้ก็วางไว้ตรงนี้ฉีเลอร์คิดหาวิธีประนีประนอม จากนั้นก็มองหมาป่าปีศาจเพลิงและกล่าวว่าข้าจะไปจัดการหมาป่าปีศาจเพลิงตัวนั้นเอง เจ้าว่าอะไรนะ เจ้าจะจัดการหมาป่าปีศาจเพลิงอย่างนั้นเหรอ หญิงสาวหลายคนตกตะลึงจากนั้นก็สบตากันไปมา สุดท้ายหลานเย่ที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นคนแรกที่ได้สติกลับมาแล้วกล่าวว่าไม่ได้แม้ว่าเจ้าจะไม่ใช่คนดีแต่พวกเราก็ไม่สามารถเห็นเจ้าตายต่อหน้าได้ ใช่แล้วต่อให้เจ้าไม่ใช่คนดีแต่พวกเราก็ไม่ยอมยืนเฉยๆมองเจ้าเดินไปตายหรอกนะหน้าหลานชินชีก็พูดตามขึ้นมาทันที ฉีเลอร์เหลือบมองนักเวทน้อยจากนั้นก็วางขวดกระเบื้องเคลือบลงบนพื้น เขากล่าวอย่างจริงจังว่าให้ยาผู้หญิงคนนั้นกินซะ เวลาไม่เคยคอยใครจริงสิถ้าจ่าย10ผลึกวิญญาณให้ข้าด้วยนี่เป็นราคาขาย ทันทีที่เขาพูดจบฉีเลอร์ก็หายตัวไปต่อหน้าหญิงสาวหลายคน เร็วมาก หลานเย่ตกใจไม่น้อย นางพบว่าตัวเองประเมินชายหนุ่มที่จู่ๆก็โผล่มาและหายไปคนนี้ต่ำเกินไป ตอนที่55เพียงกระบวนท่าเดียวก็ปลิวออกไป ความเร็วนี้แม้แต่ปฏิกิริยาตอบสนองของตัวเองก็ไม่สามารถทำได้ถ้าเขามีเจตนาร้ายจริงๆก็คงไม่เผยพิรุธให้พวกนางรู้ เอ๊ะแล้วเขาไปไหนแล้วหน้าหลานชินชีมองไปยังพื้นที่ว่างเปล่าตรงหน้าอย่างงุนงง เหลือเพียงขวดกระเบื้องเคลือบขนาดเล็ก พี่เสี่ยวเย่ทำไมถึงมีคนเพิ่มมาอีกคนข้างหน้าล่ะจะทำยังไงกันดีหลานจือเอ๋อที่ถือโล่สูงพลันตะโกนออกมา คนอื่นๆถึงได้รู้ว่าชีเลอร์ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าหมาป่าปีศาจเพลิงตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่อาจรู้ได้ ลูกบอลแปลงร่างหอกพระจันทร์เสี้ยวคู่ ชีเลอร์สะบัดมือขวาลูกบอลแปลงร่างกลายเป็นหอกพระจันทร์เสี้ยวคู่ชีเลอร์โบกสะบัดเสียงหวีดหวิวของลมพัดผ่านใบหู โฮก หมาป่าปีศาจเพลิงถูกคนของกลุ่มทหารหลานเย่ทำให้รำคาญจนทนไม่ไหวเวลานี้มีผู้กล้าปรากฏตัวต่อหน้ามันอีกคน ยิ่งเป็นเรื่องที่มันทนไม่ได้จริงๆทันทีที่ชีเลอร์ปรากฏตัวหมาป่าปีศาจเพลิงก็เหมือนจะเปลี่ยนเป็นสายฟ้าแลบพุ่งเข้าใส่ชีเลอร์ ความเร็วนั้นเร็วกว่าตอนที่มันเผชิญหน้ากับกลุ่มทหารรับจ้างหลานเย่ นี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของหมาป่าปีศาจเพลิงเหรอเฟยเสวียเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ถ้าก่อนหน้านี้หมาป่าปีศาจเพลิงมีความเร็วขนาดนี้นางคงไม่สามารถควบคุมมันได้ แย่แล้ว เจ้าหมอนั่นตกอยู่ในอันตรายหลานชิงเอ๋อที่ยืนอยู่บนที่สูงยิ่งมองเห็นทุกเหตุการณ์ได้อย่างสมจริงและที่นางเห็นก็คือหมาป่าปีศาจเพลิงกลายเป็นเงาที่แวบไปแวบมา แต่ชีเลอร์กลับยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นราวกับถูกมันทำให้ตกใจจนโง่งม บอกแล้วว่าอย่าส่งเขาไปตายทำไมไม่ฟังกันบ้างล่ะหน้าหลานชินฉีกระทืบเท้าอย่างร้อนรน หลานชิงเอ๋อรีบง้างคันธนูยิงลูกศรออกไปเพื่อขัดขวางการโจมตีของหมาป่าปีศาจเพลิง น้ำแข็ง หน้าหลานชินฉีคทาเวทขึ้นมา อย่างไรก็ตามทันทีที่หมาป่าปีศาจเพลิงเข้ามาใกล้ด้วยร่างที่ลุกเป็นไฟชีเลอร์ก็หมุนตัวทันที หอกเสี้ยวพระจันทร์คู่ในมือกวัดแกว่งไปมาด้วยกระบวนท่าที่งดงาม ตูม การโจมตีอย่างกระทันหันของหมาป่าปีศาจเพลิงถูกสกัดกั้นด้วยฝีมือของชีเลอร์โดยบังเอิญ แต่หอกเสี้ยวพระจันทร์คู่ที่ร่ายรำนั้นก็สามารถกระแทกเข้าที่เอวของหมาป่าปีศาจเพลิงได้ เสียงอันน่าสะพรึงกลัวดังออกมา บนข้อมือของชีเลอร์มีตราประทับลึกลับและสวยงามปรากฏขึ้น ทักษะระดับหยงเจอทักษะการต่อสู้ที่เชี่ยวชาญเปิดใช้งานได้ตลอดเวลา บทขยี้ ตูม หมาป่าปีศาจเพลิงกระเด็นออกไประหว่างทางที่กลิ้งไปนั้นต้นไม้ใหญ่หลายต้นถูกกระแทกจนขาดออกสองท่อนและล้มลงไปบนพื้นอย่างรุนแรง หลานชิงเอ๋อที่มีมุมมองดีที่สุดสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีบาดแผลที่เปื้อนเลือดปรากฏขึ้นบนเอวของหมาป่าปีศาจเพลิงตัวนั้น คนอื่นๆยิ่งตกตะลึงมากกว่าเกิดคลื่นยักย้ายแห่งความตกตะลึงขึ้นในใจ ทำไมชายหนุ่มที่จู่ๆก็โผล่มาแบบนี้ถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ล่ะ กลุ่มทหารหลานเย่ของพวกนางอยู่ในเมืองอวินอู้มานานแล้วแต่ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามียอดฝีมือที่สามารถต่อกรกับหมาป่าปีศาจเพลิงได้ จริงด้วย ยาที่เขาทิ้งไว้ให้เสี่ยวยา เจ้ามีวิธีตรวจสอบมันไหม ว่าข้างในเป็นพิษหรือเปล่าหลานเย่พลันนึกถึงขวดกระเบื้องเคลือบใบนั้น ข้าจะลองดูเสี่ยวยารีบเทยารักษาอาการบาดเจ็บที่ฉีเล่อทิ้งไว้ให้ออกมา มันตรวจสอบไม่ได้แต่ข้าคิดว่าถ้าเขาคิดจะทำร้ายพวกเราจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลามากมายขนาดนี้กับเราหรอกมั้ง หลังจากไล่เวทเสร็จเสี่ยวยาก็ส่ายหน้าพลางเอ่ย พี่เสี่ยวเย่ให้ข้าลองดูนะ โยจิ๋วเจ้าฟื้นแล้วเหรอ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างหลานเย่ได้ยินเสียงนี้จึงรีบถาม ข้ารู้สึกแย่มากจริงๆโยจิ๋วยิ้มเจือนๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะกล่าวต่อแต่ข้าคิดว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้มีเจตนาร้ายนะ เจ้าอยากกินยาเม็ดนั่นเหรอแน่ใจแล้วใช่ไหมหลานเย่ถามอย่างจริงจัง นางเคารพการตัดสินใจของสมาชิกในกลุ่มความรู้สึกระหว่างพวกนางไม่เหมือนหัวหน้าหรือลูกน้องแต่เหมือนพี่สาวน้องสาว ดังนั้นหลานเย่จึงไม่อยากเห็นโยจิ๋วเป็นอะไรไป ตอนที่56มันคือปาฏิหาริย์โยจิ๋วพยักหน้า เสี่ยวยาป้อนยารักษาอาการบาดเจ็บให้โยจิ๋ว หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเกิดเรื่องขึ้นกับโยจิ๋วต่อให้เจ้าแข็งแกร่งแค่ไหนข้าก็ต้องให้เจ้าชดใช้ให้ได้ หลานเย่มองฉีเลอร์ด้วยแววตาลุกโชน ฮัดชิวเสียวสันหลังจังคงไม่มีใครคิดถึงข้าใช่ไหมฉีเลอร์ที่กำลังเดินไปทางหมาป่าปีศาจเพลิงพลันจามออกมา จากนั้นก็ลูบจมูกแล้วพูดกับตัวเอง ยารักษาอาการบาดเจ็บเข้าไปในปากของโยจิ๋วทันใดนั้นกระแสความอบอุ่นก็เริ่มซ่อมแซมอาการบาดเจ็บบนร่างนาง รอยแผลเป็นที่ถูกไฟเผาก็กลับคืนสู่สภาพผิวปกติด้วยความเร็วที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ภายในไม่กี่นาทีอาการบาดเจ็บบนร่างของโยจิ๋วก็หายเป็นปลิดทิ้งโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ ถ้าไม่ใช่เพราะคราบเลือดที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ไม่มีใครเชื่อเลยว่าบนร่างของนางเคยมีรอยแผลที่ยากจะรักษา พี่เสี่ยวเย่ข้าว่าอาการบาดเจ็บทั้งหมดของข้าหายดีแล้วโยจิ๋วหลับตาลงตรวจดูหนึ่งรอบถึงได้ลืมตาพูดอย่างจริงจัง หายหมดเลยเหรอแน่ใจนะหลานเย่ไม่อยากจะเชื่อ ไม่ใช่ว่านางไม่อยากให้โยจิ๋วหายดีเพียงแต่ประสิทธิภาพของยาเม็ดนี้ไม่น่าเชื่อเกินไป ข้าแน่ใจโยจิ๋วพยักหน้า พระเจ้ามียาวิเศษขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยหน้าหลานชินชีหยิบขวดกระเบื้องเคลือบขึ้นมาดวงตาเป็นประกาย ประสิทธิภาพของมันเหมือนปาฏิหาริย์เลยแฮะ เสี่ยวยาเองก็ตกตะลึงเหมือนกัน เพราะความสนใจของเสี่ยวยานางจึงตั้งใจเรียนพลังเวทการรักษา ดังนั้นถึงได้รู้ว่าการรักษามันลำบากมาก การรักษามีความซับซ้อนมากกว่าการทำลาย แต่ยาเม็ดเล็กๆเม็ดนี้กลับขัดต่อความเข้าใจในอดีตของนาง ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาเป็นเถ้าแก่ร้านหรือว่าเขาคือเถ้าแก่ร้านที่ขายยาพวกนี้ทันใดนั้นเฟยเสวียก็นึกถึงคำแนะนำตัวของชีเลอร์ก่อนหน้านี้ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ยาล้ำค่าแบบนี้จะเอาออกมาขายได้อย่างไรเสี่ยวยาส่ายหน้าอย่างแรงพยายามปฏิเสธ แต่ก่อนหน้านี้เขาก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่ายาเม็ดนี้ขาย10ผลึกวิญญาณเฟยเสวียจำได้ ผลึกวิญญาณ10เม็ด ยาศักดิ์สิทธิ์ล้ำค่าแบบนี้กลับตั้งราคาไว้อย่างชัดเจนทั้งยังขายได้ราคาถูกอีก เขาไม่รู้เหรอว่ายาเม็ดนี้มีค่ามากขนาดไหนสำหรับคนที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้นี่เท่ากับมีชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งชีวิตเลยนะ เสี่ยวยาตบหน้าผากตัวเองเพื่อพิสูจน์ว่าตนไม่ได้ประสาทหลอนในการได้ยิน ว่าพี่เสี่ยวเย่ผู้ชายคนนั้นเก่งกาจมากเลยเสียงของหลานจือเอ๋อดังขึ้นอีกครั้ง ที่จือเอ๋อพูดมาคงไม่ใช่โยจิ๋วได้ยินเสียงนี้ จึงมองหลานเย่กับเสี่ยวยาอย่างลังเล หลังจากที่นางได้รับบาดเจ็บสาหัสจนสลบไปแม้นางจะจำสถานการณ์รอบตัวได้รางๆแต่ก็จำกัดเฉพาะเรื่องยาเท่านั้น โยจิ๋วไม่รู้เรื่องที่ฉีเลอร์ไปต่อสู้กับหมาป่าปีศาจเพลิง ถ้าไม่มีใครอยู่แถวนี้ก็คงเป็นคนที่นางเคยเจอมาก่อนหน้านี้หลานเย่พยักหน้ายืนยันการคาดเดาของโยจิ๋ว ไม่จริงใช่ไหมโยจิ๋วรีบลุกขึ้น ด้านหน้าโลกของหลานจือเอ๋อคือหมาป่าปีศาจเพลิงที่ถูกฉีเลอร์กระแทกออกไป ฉีเลอร์ก็เลยตามไป หอกเสี้ยวพระจันทร์คู่ลากตามหลังให้ความรู้สึกที่ดุดันน่าเกรงขาม โฮก หมาป่าปีศาจเพลิงลุกขึ้นจากพื้นแผลที่เอวมีเลือดหยดลงไปอย่างต่อเนื่อง ฟู เปลวเพลิงลุกโชนออกมาจากร่างของหมาป่าปีศาจเพลิงก่อตัวเป็นชุดเกราะเพลิงที่ปกคลุมร่างของมัน มนุษย์ที่กล้าทำร้ายมันยังกล้าตามมาอีก ตอนที่57อยู่เหนือหมาป่าปีศาจเพลิง หมาป่าเพลิงเดือดดาลและเปลวไฟบนร่างมันก็ยิ่งโหมกระหน่ำมากขึ้น ต้นไม้โดยรอบถูกอุณหภูมิอันน่ากลัวนี้แผดเผาจนแห้งเหี่ยวแม้แต่อากาศก็ถูกแผดเผาจนบิดเบี้ยว ตูม พื้นดินถูกบดขยี้ด้วยกรงเล็บสี่ข้างของหมาป่าที่ชัดเจน เปลวไฟลุกโชนขึ้นไปบนอากาศ ราวกับอุกกาบาตที่ตัดผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนที่สว่างไสวเป็นประกาย นี่คือพลังของสัตว์อสูรระดับจือเจียเหรอเนี่ยอุณหภูมิของเปลวไฟสามารถแพร่กระจายได้ไกลขนาดนี้เลยเฟยสวีมองเปลวเพลิงที่ตัดผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด หลานเย่กัดริมฝีปากล่างของนางและพูดอย่างไม่เต็มใจด้วยพลังปัจจุบันของเราอยากเอาชนะสัตว์อสูรระดับจือเจียตัวหนึ่ง มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้การแล้ว เจ้าหมอนั่นตกอยู่ในอันตรายโยจิวกล่าวอย่างร้อนรน ผลของยาเม็ดนั้นโยจิวยอมรับแล้ว หากฉีเลอร์ตายเช่นนี้โยจิวก็รู้สึกขื่นขมไม่น้อย อย่างไรก็ตามการกระทำของฉีเลอร์กลับอยู่เหนือจินตนาการของพวกนาง ช้าเกินไปแล้ว หอกเสี้ยวพระจันทร์คู่ในมือของฉีเลอร์และตัวเขาลอยขึ้นเหนือพื้นกระพือปีกเหมือนนกและลอยผ่านหัวของหมาป่าปีศาจเพลิง ทันทีที่หมาป่าปีศาจเพลิงปรากฏตัวขึ้นด้านล่างฉีเลอร์ก็บิดข้อมือ จากมุมที่ไม่น่าเชื่อหอกเสี้ยวพระจันทร์คู่ประทับลงไปที่บาดแผลบริเวณเอวของหมาป่าปีศาจเพลิงอย่างดุดัน บูม หมาป่าปีศาจเพลิงคำรามและลอยออกไปอีกครั้ง ฉีเลอร์แบกหอกเสี้ยวพระจันทร์คู่ไว้บนบ่า และไล่ตามหมาป่าปีศาจเพลิงไปอย่างช้าๆอีกครั้ง ด้วยความเร็วเพียงอย่างเดียวฉีเลอร์ยังห่างไกลจากความเร็วของหมาป่าปีศาจเพลิง แต่ในระหว่างการต่อสู้การขยับตัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ด้วยปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วของฉีเลอร์บวกกับทักษะการต่อสู้ที่เชี่ยวชาญและการช่วยเหลือจากลูกบอลแปลงร่างการต่อกรกับสัตว์อสูรระดับจือเจียไม่ใช่ปัญหา นอกจากว่าคุณสมบัติของศัตรูทั้งทางกายภาพและพลังเวทเหนือกว่าตัวเขาเอง ไม่อย่างนั้นฉีเลอร์อาจจะพูดอย่างมั่นใจว่าเขาไม่ได้จะดูถูกใครแต่หากให้พูดเขาก็อยากบอกว่าทุกคนที่นี่ล้วนเป็นขยะ นั่นเป็นวิธีต่อสู้กับหมาป่าปีศาจเพลิงเหรอโยจิวมองคนอื่นอย่างงุนงง ใช่ไม่ผิดแน่ แข็งแกร่งมากจริงๆ ทุกคนในทีมหลานเย่มองอย่างประหลาดใจ พวกนางคิดไม่ถึงว่าจะมีคนที่สามารถเอาชนะหมาป่าปีศาจเพลิงได้ อย่างน้อยนักรบระดับจือเจียก็ไม่สามารถทำอย่างนี้ได้แน่ แต่หากเมืองอวินอู้มียอดฝีมือระดับจือเจียไม่มีเหตุผลใดที่พวกนางจะไม่รู้ ไม่สิดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเพียงนักรบระดับหยงเจอขั้นที่30เท่านั้นหน้าหลานชินชีใช้ตาอย่างรู้สังเกตความผันผวนของพลังงานในร่างกาย เห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ในระดับ30เท่านั้น สายตาอย่างรู้เป็นพลังเวทอย่างหนึ่งที่ใช้ตรวจจับความแข็งแกร่งของเป้าหมาย พลังที่ค้นพบโดยพลังเวทจะต้องแม่นยำกว่าการรับรู้แบบไร้สิ่งปรุงแต่งอย่างแน่นอน ระดับหยงจะเป็นไปไม่ได้เสี่ยวยาเบิกตากว้าง นางดูไม่ผิดใช่ไหมเสี่ยวชีเฟยเสวียกลืนน้ำลาย ขั้นที่30จะกล้าต่อสู้กับหมาป่าปีศาจเพลิงได้ยังไงให้ตายสิ ก่อนหน้านี้ข้ายังคิดจะจับเขาอีกโยจิ๋วคิดถึงเรื่องนี้ใบหน้าก็รู้สึกร้อนเผา ระดับหยงจะสามารถต่อสู้กับหมาป่าปีศาจเพลิงได้ตัวต่อตัว ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นแต่คนที่ทำได้เป็นผู้แข็งแกร่งที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการต่อสู้และมีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ ต้องรู้ว่าระดับจือเจียนั้นแตกต่างจากระดับหยงเจอ ความหมายของระดับหยงจะคือการเริ่มต้นของพลังและสามารถควบคุมพลังตัวเองได้ แต่ก่อนจะไปถึงระดับจือเจียมีอุปสรรคเล็กๆที่ต้องทะลวงไปให้ได้ก่อน ตอนที่58ความหมายของระดับจือเจีย หากต้องการบรรลุระดับจือเจียจำเป็นต้องควบคุมพลังของตัวเองและเลือกว่าตนจะเป็นอะไรไปตลอดชีวิตนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักรบอัศวินนักฆ่า หรือจอมเวทนักเล่นแร่แปรธาตุ การได้รับตราประทับระดับจือเจียก็เท่ากับการเลือกเส้นทางของตัวเอง พลังแห่งฟ้าดินจะถูกดึงเข้าไปในตราประทับระดับจือเจีย พลังของเส้นทางที่เลือกจะเพิ่มขึ้นอย่างมากและในขณะเดียวกันมันก็มีข้อจำกัดมากเช่นกัน ตัวอย่างเช่นนักเวทระดับหยงจะสามารถใช้พลังเวททั้งหมดในระดับของตัวเองที่สามารถเรียนรู้ได้เท่านั้น นักเวทระดับจือเจียเช่นนักเวทธาตุไฟจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อใช้เวทธาตุไฟแต่ตอนที่ใช้พลังเวทจะไม่ได้รับพลังเสริมความแข็งแกร่งใดๆ อย่างไรก็ตามนักเวทธาตุไฟไม่สามารถปลดปล่อยพลังเวทอื่นๆได้ ด้วยเหตุนี้จะมีเฉพาะผู้ที่เลือกความเชี่ยวชาญพิเศษจึงจะสามารถต่อกรตัวต่อตัวกับอสูรระดับจือเจียได้ แต่คนระดับหยงเจอปะทะสัตว์อสูรระดับจือเจียตัวต่อตัว มันน่าตกใจจริงๆ เมื่อมองไปทางฉีเล่อหมาป่าปีศาจเพลิงก็ล้มลงกับพื้นอีกครั้งเปลวเพลิงบนร่างดับลงแล้ว เสียงคำรามที่ดังกึกตอนนี้ก็กลายเป็นเสียงโอดครวญที่กำลังจะตาย วัสดุอยู่ในมือแล้วไม่รู้ว่าจะย่อยเป็นอะไรได้บ้างฉีเล่อหมุนหอกเสี้ยวพระจันทร์คู่ทะลุลำคอของหมาป่าปีศาจเพลิง จบชีวิตที่ชั่วร้ายของมัน ฉากนี้ทำให้กลุ่มทหารรับจ้างหลานเย่ตกใจอีกครั้ง แค่นี้ก็จัดการได้แล้วหรือ แล้วพวกเราพยายามมาตั้งนานไปเพื่ออะไร เขาฆ่าหมาป่าปีศาจเพลิงได้อย่างง่ายดายเขาเป็นเพียงนักรบระดับหยงจะจริงๆหรือ สาวๆในกลุ่มทหารรับจ้างหลานเย่ต่างอ้าปากตาค้างไปตามๆกัน พวกนางมาพบว่าตั้งแต่การปรากฏตัวของชายคนนั้นพวกนางตกใจมากกว่าการตกใจใน1 ปีรวมกันด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะมุมไหนก็ทำให้ผู้คนตกใจได้ทั้งนั้น สัตว์อสูรระดับจือเจียแตกต่างจากสัตว์อสูรระดับหยงจะเพียงแค่จัดการกับขนแข็งๆของพวกมันก็เป็นปัญหาใหญ่ นอกจากจะเสริมพลังการต่อสู้อันทรงพลังไว้กับอาวุธแล้วจึงจะสามารถเจาะทะลุขนของสัตว์อสูรระดับจือเจียเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย มิฉะนั้นการโจมตีด้วยพลังเวทจะมีประสิทธิภาพมากกว่า แต่คนตรงหน้ากลับใช้อาวุธแทงทะลุลำคอของหมาป่าปีศาจเพลิงได้อย่างง่ายดาย หลานเย่และพรรคพวกมั่นใจว่าไม่มีปราณต่อสู้โอบล้อมอยู่บนอาวุธของเขา ดังนั้นดูเหมือนว่ามีเพียงหนึ่งคำตอบ นั่นคืออาวุธนั้นต้องเป็นอาวุธระดับสมบัติแน่ๆ เขาเป็นใครกันแน่ คำถามนี้วงเวียนอยู่ในใจของหลานเย่และคนอื่นๆ อย่าล้ำค่า อาวุธระดับสมบัติทักษะการต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัว ไม่ว่าจะชนิดใดหากเอาออกมาเพียงอย่างเดียวก็สามารถทำให้เกิดพายุฝนได้ ตอนนี้ของพวกนี้มารวมตัวอยู่กับคนคนเดียวจะไม่ทำให้คนอื่นตกใจได้ยังไง แกนอสูรเวทเขี้ยวหมาป่ากรงเล็บหมาป่าหนังหมาป่าเพิ่มกระดูกอีก2ชิ้นฉีเล่อเปลี่ยนลูกบอลแปลงร่างให้กลายเป็นมีดตัดกระดูกอย่างชำนาญและถอดวัสดุที่ตัวเองต้องการออก จากนั้นใส่ลงในกล่องย่อยอาวุธ หลังจากเก็บของเสร็จฉีเล่อก็กลับไปหาหญิงสาวกลุ่มนี้ พวกเจ้าน่าจะใช้ยาของข้าไปแล้วใช่ไหม ฉีเล่อชำเลืองมองขวดกระเบื้องเคลือบขนาดเล็กที่หน้าหลานชินชีถือไว้ ใช่แล้วขอบคุณยาเม็ดนี้มากนะข้าชื่อโยจิวบอกชื่อเจ้าให้เรารู้จักได้ไหมโยจิวได้สติกลับมาหลังจากนิ่งไปนานก่อนจะรีบกล่าวขอบคุณ ไม่เป็นไรหรอกข้าชื่อฉีเลอร์เป็นเถ้าแก่ร้านฉีเลอร์โบกมือ ตอนที่59ยังค้าง10ผลึกวิญญาณข้าอยู่นะ พี่ชายทำไมถึงเก่งขนาดนี้ล่ะหลานจือเอ๋อลากโล่สูงวิ่งไปหาฉีเลอร์มองมาที่เขาด้วยดวงตาเป็นประกาย นี่จะไปนับว่าเก่งได้ยังไงมีคนตั้งมากมายที่เก่งกว่าข้าฉีเลอร์เอ่ยอย่างจริงจัง นี่ไม่ใช่คำพูดถ่อมตน เมื่อพูดถึงการต่อสู้ที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้ฉีเลอร์ไม่สามารถยืนอยู่ในพื้นที่ทดลองภายใต้การโจมตีของชายคนนั้นได้ถึง3กระบวนท่า ถึงยังไงจุดประสงค์หลักของพื้นที่การทดลองก็คือการฝึกฝนฉีเลอร์ ไม่ใช่การสังหารฉีเลอร์ แต่คนอื่นที่ได้ฟังกลับไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร ท่านฉีช่างถ่อมตัวจังเลยนะหลานชิงเอ๋อลงมาจากต้นไม้แล้วกล่าวอย่างสุภาพ พี่ข้าหิวแล้ว ตอนนี้กินข้าวได้หรือยังเมื่อหลานจือเอ๋อเห็นหลานชิงเอ๋อนางก็รีบเปลี่ยนเป้าหมายทันที คนนั้นน่ะคือฉีเลอร์ใช่ไหมยานี้เจ้ายังมีอีกหรือเปล่าหน้าหลานชิงชีลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้น ฉีเลอร์เหลือบมองโลลิน้อยที่ถือขวดกระเบื้องเคลือบอย่างจริงใจก่อนจะพยักหน้าแล้วพูดอย่างจริงจังว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ข้าเพิ่งนึกได้พวกเจ้ายังติดค้างผลึกวิญญาณ10 เม็ดของข้าอยู่นะ ยารักษาอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ยาที่ระบบส่งมาให้ฟรีๆ ถ้าฉีเลอร์ใช้เองมันก็คงจะฟรีอยู่หรอก อย่างไรเสียตอนเอาสินค้าเข้ามาเขาก็ต้องจ่ายเงิน แต่ถ้าเป็นคนอื่นใช้ฉีเลอร์จำเป็นต้องขายสินค้าตามราคาที่ปรากฏบนชั้นวางของเท่านั้น ต้องจ่ายผลึกวิญญาณมา จะให้ขาดสักเม็ดไม่ได้ ทันทีที่คำพูดนี้กล่าวออกไปบรรยากาศก็เริ่มกระอักกระอ่วนขึ้นมาเล็กน้อย ทว่าสีหน้าของชีเลอร์ยังคงไร้ความรู้สึก แน่นอนอันนี้สิผลึกวิญญาณหลานเย่ตะลึงอยู่นานก่อนจะล้วงถุงเงินออกมาและจบบรรยากาศที่น่าอึดอัดนี้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นข้าขอตัวก่อนนะพรุ่งนี้ยังต้องเปิดร้านอีกชีเลอร์นับจำนวนเงินจากนั้นก็เก็บผลึกวิญญาณใส่เข้าไปในอกของตน เถ้าแก่ชีเลอร์ร้านของเจ้ามียาแบบก่อนหน้านี้อีกไหมเสี่ยวยารีบเอ่ยถามทันที มีสี่ร้านค้าอยู่ในเมืองอวินอูถ้ามีเวลาก็แวะไปดูหน่อยนะ ตอนนี้เขาง่วงมากจริงๆ พี่เสี่ยวเย่เสี่ยวยามองหลานเย่ครู่หนึ่ง พวกเราไปพรุ่งนี้แล้วกันเรื่องอาวุธนะไว้ถามพรุ่งนี้อีกทีวันนี้ก็พักเอาแรงหน่อยหลานเย่รู้ว่าเสี่ยวยาอยากพูดอะไร ตั้งที่พักแรมกันตรงนี้เถอะที่นี่เคยเป็นพื้นที่ของหมาป่าปีศาจเพลิง ตอนนี้คงยังไม่มีสัตว์อสูรตัวไหนกล้าโผล่มาเฟยสวิตเก็บดาบในมือแล้วกล่าวเสียงเรียบ ที่คืนนี้พวกเรากินเนื้อหมาป่ากันไหมหลานจือเอ๋อมองเนื้อหมาป่าปีศาจเพลิงที่เหลืออยู่ทำให้น้ำลายนางไหลไม่หยุด เนื้อสัตว์อสูรสามารถกินได้ และด้วยพลังความสามารถของมัน จึงทำให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้น คืนนี้เราก็กินเนื้อหมาป่าเถอะหลานชิงเอ๋อกล่าวอย่างจนปัญญา ดีจังเลยหลานจือเอ๋อร้องตะโกนอย่างดีใจวิ่งเข้าไปลากซากศพของหมาป่าปีศาจเพลิงเข้ามา แม้ว่าชีเลอร์จะเอาไปไม่น้อยแต่เนื้อหมาป่าที่เหลืออยู่ก็เหลืออยู่มากพอสมควร กินเนื้ออีกแล้วหรือหน้าหลานชินชีไม่ปากหยิกเนื้อพุงน้อยๆของตน เด็กน้อยต้องกินเนื้อเยอะๆถึงจะโตเร็วหลานชิงเอ๋อยิ้มตาหยีลูบศีรษะของโลลีน้อย โยจิวจุดไฟขึ้นมาอย่างเงียบๆระหว่างทางกลับความเร็วของชีเลอร์ยังรวดเร็วเช่นเดิม เมื่อกลับไปถึงร้านจึงปลดล็อกประตูชีเลอร์หยิบวัสดุออกมาทันทีหลังจากปิดประตู ระบบเริ่มย่อยได้เลยชีเลอร์มองวัสดุที่กำลังย่อยอยู่ตรงหน้าในนั้นมีกล่องวัสดุจำนวนหนึ่งเช่นฟันหมาป่ากรงเล็บหมาป่า ตอนที่60รางวัลพิเศษ เครื่องย่อยวัสดุที่ดูคล้ายกับถังเก็บสินค้าเริ่มส่งเสียงดังหลังจากชีเลอร์กดปุ่มสตาร์ท จากนั้นภายใต้ดวงตาที่คาดหวังของชีเลอร์ก็มีเสียงบูมระเบิดขึ้น ใบหน้าของชีเลอร์ดำคล้ำเขาอยากสบถออกมาแต่ไม่รู้จะด่าออกมาอย่างไร ระบบไอเทมสังเคราะห์ เกราะราชาหมาป่า ระบบการประเมินเนื้อระดับดีเยี่ยมต่ำกว่าระดับหายากประเภทอุปกรณ์ป้องกันภารกิจอัปเกรดเสร็จสมบูรณ์ประมวลผลรางวัล ที่ฉันอุตส่าห์ทำงานหนักเก็บรวบรวมวัสดุมาทั้งคืนของที่ย่อยออกมาได้กลับไม่ใช่ของฉันงั้นเหรอใบหน้าของชีเลอร์ปรากฏเครื่องหมายคำถาม ระบบ host สามารถเลือกรับชุดเกราะราชาหมาป่าได้แต่จะไม่ได้รับของรางวัลเพิ่มเติม ชุดเกราะราชาหมาป่ามันคืออะไรฉันไม่รู้จักชีเลอร์พูดตรงๆ ระบบงานอัปเกรดเสร็จสมบูรณ์ระดับผู้จัดการร้านของ host เพิ่มขึ้น1ระดับระดับห้องทดลองเพิ่มขึ้น1ระดับสามารถเข้าพื้นที่ทดลองระดับจือเจียได้ปลดล็อกบ่อไข่สุ่มยาระดับดีเยี่ยมปลดล็อกห้องฝึกทักษะการต่อสู้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งของ host เพิ่มขึ้น 10% ระบบโบนัสพิเศษเปิดบ่อไข่สุ่มเกราะป้องกันระดับดีเยี่ยมและระดับธรรมดา ระบบเนื่องจากช่วงโปรโมชั่น host มือใหม่สิ้นสุดลงแล้วช่องทางการนำเข้าสินค้าจึงกลับสู่ราคาปกตินั่นคือ10เหรียญทอง ระบบ แกหลอกฉัน แม้ว่าชีเลอร์จะรู้ล่วงหน้าว่าบ่อไข่ธรรมดาจะกลับมาเป็นราคาซื้อปกติแต่พอถึงเวลานี้จริงๆชีเลอร์ก็ยังอดเสียใจไม่ได้ ระบบอัปเกรดเสร็จสิ้นหวังว่า host จะตั้งใจทำงานต่อไป เปิดค่าสถานะส่วนบุคคล host ชีเลอร์ ระดับผู้จัดการร้านระดับ3จำนวนร้านค้า1ร้าน ช่องทางการซื้อสินค้าบ่อสุ่มไข่ยาเม็ดระดับธรรมดาและระดับดีเยี่ยมบ่อสุ่มอาวุธระดับธรรมดาและระดับดีเยี่ยมบ่อสุ่มชุดเกราะระดับธรรมดาและระดับดีเยี่ยม สิ่งก่อสร้างในร้านห้องทดลองระดับ2ห้องฝึกทักษะการต่อสู้ระดับ1การประเมินผู้จัดการร้านระดับเริ่มต้นมีความเข้าใจในการเปิดร้านและประสบความสำเร็จบ้างเล็กน้อยแต่จงทำงานอย่างแข็งขันต่อไป ถ้าระบบเลิกพร่ำเรื่องของฉันได้ก็น่าจะเป็นระบบที่ดีเลยล่ะชีเลอร์ปวดหัวและนวดขมับของตนจากนั้นก็เปิดสุ่มชุดเกราะป้องกัน ราคานำเข้าเหมือนกับบ่อสุ่มอาวุธระดับธรรมดา10เหรียญทองระดับดีเยี่ยม50เหรียญทอง ท้ายที่สุดแล้วยาเม็ดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สิ้นเปลืองแต่อาวุธและชุดเกราะอยู่ในหมวดอุปกรณ์ยาเม็ดก็ควรมีราคาถูกกว่า ฉันน่าจะยังมีเงินสดอยู่นะ เพราะงั้นก็สุ่มชุดเกราะหน่อยแล้วกัน เสริมสง่าราศีให้ร้านหน่อย ชีเลอร์นำผลึกวิญญาณออกมาจากกล่องเก็บเงิน จากนั้นก็กดปุ่มสุ่มเกราะป้องกันระดับธรรมดา เกราะหนังระดับธรรมดา เกราะเหล็กระดับธรรมดา เกราะผ้าระดับธรรมดา เกราะหนังระดับธรรมดา อะไรวะเนี่ย จำเป็นต้องใช้คำว่าธรรมดาตามหลังชื่อของที่สุ่มได้จากบ่อสุ่มเกราะป้องกันขนาดนี้เลยเหรอ จะให้ฉันเปลี่ยนชื่อบนชั้นสินค้าแกก็คงไม่ยอม โชคดีที่ชีเลอร์แค่โยนหินถามทางสุ่มไป10 ครั้งเท่านั้น เกราะป้องกันระดับดีเยี่ยมที่สุ่ม10 ครั้งต่อกันก็คือเกราะโซ่ถัก เกราะโซ่ถักเพิ่มการป้องกันทางกายภาพของผู้ใช้งานในระดับหนึ่งและมาพร้อมกับเอฟเฟกต์เกราะที่แข็งแรงเกราะที่แข็งแรงเมื่อเข้าสู่สนามรบจะเพิ่มการป้องกันทางกายภาพในระดับหนึ่ง รายละเอียดสินค้าโดยพื้นฐาน ชีเลอร์ดูแค่เอฟเฟกต์พื้นฐานที่มาพร้อมกับอุปกรณ์เหล่านี้ เพราะอุปกรณ์ระดับดีเยี่ยมล้วนแต่เพิ่มความสามารถได้ระดับหนึ่งเท่านั้น แต่พลังป้องกันทางกายภาพที่เพิ่มขึ้นระดับหนึ่งนี้ก็สามารถป้องกันการโจมตีทางกายภาพสำหรับระดับหยงเจอได้แล้วมันจะต้องสามารถป้องกันได้มากกว่าครึ่งแน่ หากต้องการประเมินสิ่งนี้ อุปกรณ์ระดับดีเยี่ยมน่าจะดีกว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในขั้นที่30